สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel ปุ๊กกี้สาวไทยสะใภ้ชนบทเยอรมันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะพาทุกทุกท่านไปดูตลาดนัดต้นไม้ อันนี้ก็จะมีเอ่อขายเรียกว่าอะไรนะ ทั้งไม้ดอกไม้ประดับแล้วก็อุปกรณ์อื่นๆอีกมากมายนะ แต่ว่าอันนี้เราจะพาไปส่องไม้มงคลนะคะ ซึ่งเป็นไม้ประดับที่ใบด่างสวยมากๆเลยก็มาช่วยดูนะว่าชื่ออะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นไม้มงคลในประเทศเยอรมนีนะคะ ซึ่งอย่างแน่นอนใบเขาก็จะสวยมากๆเลยนะ ชื่อไม่ต้องถามนะ เราไม่สามารถจะบอกได้ว่าเขาชื่อว่าอะไร แต่ว่าใบสวยมาก ราคาก็แพง ราคาแพงเหมือนกันนะคะ อันนี้ต้นเล็กๆก็อยู่ที่ สิบเจ็ด ออย สิบแปด ออย หรือ สิบห้า ออยนะ แต่ต้นใหญ่ๆก็โอ้ ยี่สิบ สามสิบ อัพขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วดูลายใบเขาสิสวยมาก เขียวเข้ม เขียวอ่อน แล้วก็ที่เรารู้จักอันเนี้ยมันก็จะมี เขาเรียกว่า ต้นไม้มงคลต่างๆ เป็นใบด่างที่ โอ้โห บอกว่าเลยว่าสวยมากๆ ใครที่ชอบสะสมใบไม้ด่างเนี่ย มาที่เยอรมันนะคุณจะไม่ผิดหวังนะ ประเทศอื่นๆก็มีนะคะ แต่เราก็อยากจะบอกว่าประเทศเยอรมันก็จะสวยมากเนี่ย ใบอันนี้ก็สวยนะ เรียกว่าอะไรเนี่ย จำชื่อไม่ได้เนาะ ที่บ้านเราก็มีด้วยนะ เราก็รู้ว่าเป็นไม้มงคล แล้วก็เป็นไม้ที่ใบเขาจะสวยมากๆเลย อู้ อันนี้ใบด่างค่ะ เป็นใบสีขาวแบบนี้เลย เราก็พยายามจะแหวกราคานะ ว่ามันต้นละเท่าไหร่ อันนี้ต้นเล็กนะคะ เนี่ย อันเนี้ย น่าจะประมาณ สิบห้า ออยนะ ต้นนี้ เดี๋ยวดูสิ โอ้โห สิบห้า ออยค่ะ ต้นเล็กๆ ใบสีขาวอันนี้เนาะ เนี่ย ใบเนี้ยนะคะ ด่างทั้งใบ หรืออาจจะเป็นพันธุ์ของเขาเนาะ แล้วบอกเลยว่า สวยมากอยากได้ แต่ที่บ้านก็ไม่มีที่จะวางแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าที่บ้านก็มี เอ่อ ใบ ใบสวยแบบนี้เหมือนกันเนาะ ที่อยู่ในสวนเรานะ แต่ว่าไม่ได้สวยขนาดนี้ แต่เขาจะมีดอกด้วยนะคะ วันนี้ก็มาเดินเพลินๆใน เรียกว่า ในโซนไม้มงคลต่างๆ อันนี้เรารู้เพราะเรามีใบเศรษฐีเรือนใน แต่ว่าเป็น เศรษฐีเรือนในที่ มีขอบสวยๆแบบนี้นะคะ มีใบเศรษฐีเรือนนอกอะไรเรารู้เนาะ แล้วก็จะเป็นใบ อื่นๆที่เราไม่รู้ว่าจะเรียกชื่อว่าอะไรเนาะ ก็ลองมาดูกัน เพลินๆไปด้วยกันนะ ใครรู้ก็ลงคอมเมนต์ให้ด้วยนะว่า มันชื่อว่าอะไรกันบ้าง ทั้งหมดนี้ก็จำอะไรไม่ค่อยได้แล้ว นี่น่าจะเป็นใบ ขาตุ๊กแกหรืออะไรสักอย่าง นะคะ สวยมากๆเลย ก็มาเดินดูเพลินๆเสียง เพลงเบาๆ แล้วก็ มาช่วยกันดูแล้วก็จะมีต้นกระบองเพชร จิ๋วๆ น่ารักน่ารักด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวมาลองเดินเพลินๆไปด้วย โอ้ยใบอันนี้สวยมากค่ะ ชอบมาก นะคะ ก็มาดู เรื่อยๆด้วยกันเนาะ ไปค่ะ